สวัสดีครับ Hamanagel TV นะครับวันนี้เรามาแบบเงียบๆนิ่งๆติ่มๆนะก็วันนี้นะครับก็จะมา หลังจากที่เราไปตีบวกนะครับตีบวก ภารกิจตีบวกอันนี้อื่นๆไปแล้วนะ วันนี้ผมตีบวกรองเท้าเทมมาได้นะครับผมตีได้ประมาณ6นะฮะเทม ติดมาอยู่ 4 5 6 7 7 คู่นะครับ เอาไป14คู่ตีบวก6มา7คู่นะอีก7คู่แต่จะทำเทมแค่2นะฮะ ก็คือทุนน่ะประมาณ อันนี้ซื้อมา120 20อันนะครับก็6.5 ล้านนะครับรวมๆแล้วก็คือการตีบวกรวม6.5 ล้านเพราะว่าของมันมีแต่เดิมอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ไอ้6ไม่ใช่6.5 ล้านดิ7 ล้าน 7-8 ล้านเนี่ย7-8 ล้านแหละ ครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า ออฟนะออฟเทมสเต็งนะครับเราจะ แล้วก็มันจะได้ไอสิ่งที่ผมต้องการไหมผมต้องการแค่ Bear Power นะครับ แค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับ นะต้องการแค่ Bear Power ไม่ใช่ตัวนี้นะคุยออฟเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวผู้หญิงตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ enchant อย่างแรกเลยนะครับเราต้องใส่รองเท้าก่อน ครับอันนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับ enchant นะครับพอ enchant แล้วมันจะมีเรียก Fighting Spirit Spell Archery Attack Speed Lucky Luck นี่ Lucky นี่มันจะเป็น Luck นะครับผม นะ Archery ก็จะยิงไกลแล้ว Attack Speed ที่เขานิยมจะเป็น Fighting Spirit Archery หรือ Attack Speed นะครับก็ผมจะทำเป็น Fighting Spirit นะครับ Fighting Spirit ออฟครั้งแรกใช้ Quantagen 1อันนะหินม่วง1ครับ ออฟครั้งที่2นะฮะ มันต้องใส่ก่อนนะครับ ต้องใส่ก่อนเดี๋ยวเอามาตรงนี้นะครับ เช็คนะโอเคใส่ละ ครั้งที่2นะครับก็จะเป็น ใช้4นะครับ คือหินทั้งหมดจะใช้60ก้อนนะครับผมซื้อมา120ก็คือผมจะออฟแค่วันละ2คู่นะครับ คือมีตังค์มาได้ก็จะออฟวันละ2คู่นะครับ เนี่ย15นะครับขั้นต่อมาก็คือเนี่ยตอนนี้นะครับมันจะได้เป็น Fighting Spirit Level 6นะ Attack 21 แล้วก็ Hit 5 แต่มันจะขั้นสุดของมันก็คือ Attack 24 นะครับก็คือจะใช้30ซึ่งจะเปลืองนิดนึงแต่มันก็ต้องออฟนะฮะ นะ ก็เกิดอัปเกรด โบ๊ะไปนะครับมันไม่มีแตกอยู่แล้วนะมันมีแต่ว่าได้กับไม่ได้นะ เดี๋ยว คราวนี้ต่อไปนะครับ มันจะใช้10นะครับ10หินม่วงในการ ออฟ enchant พิเศษก็คือจะเป็น Lucky Day หรือจะเป็นAttack Speed หรือจะเป็นBear Power ผมต้องการ Bear Power นะครับ ไปนะครับ เอฟเฟกต์อัปเกรดเลยนะครับยังไงก็ไม่แตกนะจะยังไม่ดูนะครับจะยังไม่ดูนะ อันนี้นะครับ ใส่คู่ใหม่มานะครับแล้วเราก็ออฟต่อนะครับ เหลือ66นะก็คือในคู่อุ้ยหัวใจเต้นแรงมากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นการลงทุนที่สูงนะแต่ถ้าลงทุนเราได้เราก็ได้ใช้นะครับ ใช้หรือจะเอาไปขายต่อก็ได้นะ แต่คือมันคือตอนเนี้ย ร้านผมประสบปัญหาก็คือบวก6มันขายยากมากนะครับมีคนมาตัดราคาเหลือล้านหนึ่งหรือ800,000 900,000อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเรา ต้องอีกขั้นหนึ่งแล้วแหละนะอะไรเงี้ย ใช้ Bear Power เราก็ใช้ได้อะไรเงี้ยนะครับ Bear Power ก็ใช้ได้เพราะว่าเล่นกิโยมันโดนลุมนะมันต้องใช้รองเท้าสปริงโดนลุมแล้วพอนั้นปั่นปั่นปั่นแล้วพอเป็น Bear Power damage มันแรงนะครับแรงขึ้น นี่ครับเอฟเฟกต์อัปเกรดอีกทีนะครับแล้วก็ อีกขั้นหนึ่ง นะมันจะเป็นอะไรนะครับขอ Bear Power นะสองคู่เนี้ยอันไหนก็ได้ Bear Power นะครับ Bear Power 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 คราวนี้ ของจริงนะครับเรามาเช็คกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเรามาเช็คกันคราวนี้ คู่แรกนะครับที่เราทำไปนะครับ ไอ้โคตร สิกุไตย เดี๋ยว ละ Fighting Spirit 7 นะฮะอันนี้นะครับ Fighting Spirit 7 นะครับ โอ้ Speed of Light ยังได้อยู่ นะ Speed of Light ยังได้อยู่นะครับ HP มันยังได้อยู่ก็คือยังขายได้อยู่ นะครับก็ประมาณ 7-8 ล้านหรือ 5-6 ล้านนะฮะยังโอเคยังไม่จม นะโอเค Speed of Light คือคืนทุนนะครับคืนทุน กูสั่นหมดแล้วเนี่ย นี่ปุ๊บอีกอันนึง มึงอย่าเป็นไอ้บัสเกอร์ฟูหรืออะไรนะขอเป็น Bear Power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  ออกไอสัตว์ ออกไอไม่รู้ราคาจริง อ่ะโอเคเราได้แบบอย่างนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป เราไปเช็คเรากลับไปเช็คราคาเลยฮอกอายนะครับเป็นไอเอสแต่ SP มันเสียเยอะอะฮอกอาย เดี๋ยวเรากลับไปเช็คราคานะครับมีฮอกอายกับ Fighting Spirit นี่ กลับไปเช็คราคานะ แบบ power นะครับ หมดไปประมาณ 7-8 ล้านนะครับผม ทำรองเท้านะครับ เดี๋ยวเราดูเลยนะครับว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ เวลาผมอัดคลิปเนี่ยชิมหายตลอดนะครับ Temporal เดี๋ยวนะ Temporal S นะครับเราทำแค่สเต็งนะมันก็จะเป็นนี่นะครับมาเพียบเลยเราไปดูบวก6นะฮะบวก6เห็นไหมราคาล้านเดียวนะครับ อันนี้รันอเวเมจิกนะครับไอ้พวกล้านกว่ามัสเคิลฟูนะ อันนี้2ล้านดูดิ มัสเคิลฟูรันอเวเมจิกกับมัสเคิลฟูจะประมาณ ล้าน2ล้านนะครับ มัสเคิลฟูอยู่นะครับ ฮอกอายไอ้เหี้ยฮอกอายกู2ล้านว่ะ ไม่รู้จะมีใครซื้อหรือเปล่าด้วยนะครับ นายโชคไม่ดี ไอ้เหี้ยร้านชื่อ เดี๋ยวคราวนี้เราไปดูนะครับว่า temporal ไอ อะไรนะ ไอตัวอะไรวะ เมื่อกี้เราได้มานะเป็นไอ ไฟ attack speed น่าจะเนี่ย speed of light อยู่ที่ประมาณ 4-5 ล้านนะ ฮอกอายแล้วแต่จะขายจริงๆนะ ฮอกอายมันก็ขายอยู่ 3-4 ล้านอ่ะ มันแล้วแต่จะขายนะครับ อันเนี้ย5ล้าน Fighting Spirit แล้วก็ Muscle Full นะครับบวก7เนี่ย ไอ้มันเป็น Speed of Light ไอ้ Expert Archer ไม่ตรงนะครับ ลุ้นนะราคาSpeed of Light อยู่7ล้านให้ตายเหรอพระเจ้าจอร์จมันตอตินะครับโอเค Speed of Light อยู่7ล้านราคากลางราคาก็จริงๆก็จะอยู่6ล้านนะ โอเคครับ อันนี้ฮอกอายมันตั้งขายแพงเกิน6ล้านนะ ดูร้านไอ้นายโชคไม่ดีนะครับ ฮอกอาย Fighting Spirit บวก7ด้วยมันขาย2ล้าน8นะ โอเคนะครับเราก็จะขายอยู่ที่2ล้าน5นะครับแล้วก็ เป็น อะไรนะเมื่อกี้6ล้าน5นะครับ ราคาตามเขาแล้วกัน Speed of Light นะครับก็เอาเป็นว่านะครับ ถ้าขายหมดคืนทุนนะครับขายหมดคืนทุน นะถ้าขายไม่หมดก็ เว้นหน่อยนะครับ ก็Hamanagel TV นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะฮะ คลิปทีไรชิบหายตลอดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ อัดคลิปทีไรชิบหายตลอดนะครับทีนี้มีแต่ความชิบหายนะHamanagel ครับ ค้างนะครับแม่ ชิบหายแล้วค้าง นี่ดับไป ชิบหายแล้วเนี่ย